สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ทนายตั้มเผยเคสสาวถูกโรงแรมดังเขาใหญ่ฟ้องเรียก 3 ล้านรีวิวให้คะแนนต่ำ เมื่อวันที่ 6 มกราคม 65 ทนายตั้มหรือทนายษิทรา เบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน โพสต์ข้อความเฟซบุ๊กถึงเคสของลูกความรายหนึ่ง ที่ถูกโรงแรมดังที่เขาใหญ่โทรขู่เรียกค่าเสียหายจำนวน 3 ล้านบาท หลังไปรีวิวใน Agoda เมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคม 2564 ให้คะแนนโรงแรมต่ำ โดยได้ระบุรายละเอียดว่า แฮชแท็กรีวิวผิดชีวิตเปลี่ยน หลังจากหยุดปีใหม่ไปนาน วันนี้ก็เลยให้คำปรึกษาเคสที่ได้นัดหมายไว้ทางอินบ็อกซ์ 10 กว่าเคส มาสะดุดเคสสุดท้ายคุณขิงได้เดินทางไปเที่ยวที่เขาใหญ่ แล้วไปรีวิวใน Agoda เมื่อกลางเดือนธันวาคม 2564 ให้คะแนนโรงแรมต่ำไปหน่อย โดนโรงแรมโทรกลับมาขู่แล้วให้ทนายเรียกค่าเสียหาย 3 ล้านบาทภายใน 15 วัน พร้อมให้ขอโทษโรงแรมทางหนังสือพิมพ์ 5 ฉบับเป็นเวลา 7 วันติดต่อกัน ด้วยความสงสัยคุณขิงถึงกับเดินทางจากชัยนาทมาหาผมถามว่าหนูรีวิวไปตามความจริงแล้วผิดด้วยเหรอ แล้ว Agoda ต้องตอบทำไมเจ้าของโรงแรมถึงรู้ว่าใครที่รีวิว เพราะชื่อที่ล็อกอินไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร แถมไปโรงแรมนี้สักพักแล้วด้วยแฮชแท็กรีวิวคะแนนต่ำโดนฟ้อง 3 ล้าน แฮชแท็ก Agoda สำหรับข้อความที่ลูกความรายนี้รีวิวในแอป Agoda ได้ระบุว่า ตอนที่ไปพักห้องไม่ดูใหม่เหมือนกับภาพที่ลง โทรศัพท์ก็ติดต่อลงไม่ได้ ต้องเดินลงไปเอง ไม่สะอาด พนักงานกลางคืนก็ไม่ค่อยช่วยอะไร แต่ก็มีพนักงานบางคนที่ต้อนรับดี ตอนเช็คอินก่อนเปลี่ยนกะเพราะไปถึงดึก ทีวีไม่ติดห้องไม่เก็บเสียง คนเดินผ่านก็ได้ยินแล้ว วิวห้องไม่ค่อยเท่าไรดีที่เห็นเขา ต้นไม้สีเขียวๆไม่โปร่ง ห้องอาหารเล็กมาก คนไปหลายๆ คนเบียดกัน ต้องมองหาที่จับจองดีที่มีริมน้ำ รอคนว่างถึงได้นั่ง รสชาติอาหารเช้าพอได้ อาหารมีให้เลือกน้อย ทำเลใกล้ทางขึ้นอุทยานมาก อันนี้ดีจริงๆ แต่ว่าก็อยู่ลึกมากอยู่ในหมู่บ้านคน ไปถึงตอนมืดหาทางเข้าลำบากมาก ราคาแพงถ้าเทียบกับคุณภาพจริง ราคาพอๆกับที่พักที่มีชื่อ แต่เข้าไปแล้วเหมือนอพาร์ตเมนต์มากกว่า ทุกวันนี้พอจะไปเขาใหญ่สามีจะแซวเรื่องที่พักนี้ตลอดเลย อยากให้ปรับราคาและมาตรฐานให้ดูสมราคาค่ะ มีโอกาสจะกลับไปพักนะคะ ขณะที่ล่าสุดวันที่ 7 ธันวาคม 65 ทนายตั้มได้โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวอีกครั้งว่า โรงแรมแจ้งคุณขิงให้ลบรีวิวทันที หากไม่ทำโรงแรมคิดค่าเสียหายวันละ 50,000 บาท ให้ชดใช้ค่าเสียหาย 3 ล้านบาท และให้ลงโฆษณาขอโทษในหนังสือพิมพ์ 7 วันติดต่อกัน นี่เป็นผลจากการที่ไปพักโรงแรมหนึ่งในเขาใหญ่ แล้วรีวิวให้แค่ 6 คะแนน หลังจากนั้นก็ได้รับโนติสขู่ว่าจะฟ้องถ้าไม่ลบรีวิว และจ่ายค่าเสียหายจำนวนมากถึง 3 ล้านบาท แฮชแท็กรีวิวผิดชีวิตเปลี่ยน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ